หนีลูกเที่ยววันนี้ป๊ากับแม่จะพาไปกินมื้อเช้าแบบเบาๆ ที่ร้านไออิ่มติ่มซำครับ จานละ 25 เท่านั้น อยู่ที่บางแสนนี่เอง นี่เบาแน่นะวี มีทั้งซาลาเปาทอด ปาท่องโก๋ กระเพาะปลา และติ่มซำที่ราคาเริ่มต้น 25 บาท โอ้ย ดูน่ากินจังเลย นี่เบาแน่แล้วเหรอครับ แอบเสียดายที่ผมไม่ได้ไปด้วย งั้นเรามานั่งดูเขากินพร้อมๆ กันครับ เริ่มจากเมนูแรกที่แม่ปลื้มมาก เป็นซาลาเปาทอดไส้ครีมที่กรอบนอกนุ่มใน แล้วให้ไส้มาแบบจุกๆ แบบนี้ น้ำลายไหลเลย แม่บอกว่าเขามีน้ำจิ้มเสิร์ฟมาคู่กันด้วย แม่ก็ลองชิมดู เข้ากันมาก แม่ก็ซื้อมาฝากผมด้วยครับ แต่แม่ลืมเอามา เสียใจจุง ส่วนติ่มซำของเขาก็รสชาติดีครับ แม่จะชอบเป็นปลากะพงนึ่งมะนาว ส่วนหมูตุ๋นเนื้อก็นุ่มมาก ละลายในปากเลย ผมก็ถามป๊าป๊าว่าชอบอะไร ป๊าป๊าก็บอกว่าชอบกระเพาะปลามากมาก ใครมาบางแสนลองแวะไปโลด จับ GPS ไปยังไงก็ถึง